สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับสี่ <laughs> อีแจ๊ะหลอนเจ้าที่ตำรวจ50นายจะไปบ้าน <laughs> อีแจ๊ะหลอน FC ครับอ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามานะครับเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ กดหัวใจ3ดวงนะครับนะแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะพี่ครับ ตอนนี้ครับเกิดอาการหลอนครับ แจ๊ะในนิทานเรื่องนี้หลอนครับ นะครับ หลอนนะครับ แล้วก็บอกว่า เจ้าที่จะมา50นายนะคะ ก็มารอดูกันนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูค่ะ ถึงการทำงานของเจ้าที่ นะคะ ทำไมต้องมาเยอะขนาดนั้นมันเปลืองงบนะคะ วันนั้นเขาไป3นาย มึงยังด่าเขาเสียทรงเลย นะเอาสิถ้าเขาไป50นายมึงลองด่าเขาสิแล้วรอบหน้านะ ระดับ บิ๊กบิ๊กทั้งนั้น รอบหน้าเนี่ยนะ รอบหน้านี่นะลองสิ ลองด่าเขาสิ ระดับสารวัตรใหญ่ไปเองไงนะ <laughs> ทีนี้หลอนนะครับนะ หลอนว่าจะมีนะเจ้าที่50นายนะครับ ไปที่บ้านนางหลอน แล้วก็หาว่าผมเนี่ยนะครับไปกู้เงินอะไรเนาะไปกู้เงินอะไรที่นครนายก ไม่เคยกู้เงินใคร นะไม่เคยกู้เงินใคร นะครับอย่า พ่อนนจุนนะคะพ่อนนจุนเดี๋ยวรู้กัน นะครับเดี๋ยวรู้กัน พ่อนนจุนนะครับพ่อนนจุนนะคะ ไปกู้เงินใครที่นครนายกนะคะ นะครับเดี๋ยวความจริงมันก็รู้ครับนะ แต่วันนี้มีคนเนี่ยออกมาดิ้นนะครับ ออกมามโน ออกมามโนนะครับนะ ออกมามโนออกมามโน นะ อยากให้ทุกคนนะครับนะเข้าใจด้วยว่าตอนนี้นะครับมีอาการของคนเก็บทรงไม่อยู่ นะครับ กลัวตำรวจ50นายจะไปบ้าน <laughs> โอ้ยหัวจะปวด นะครับ ย้ำนะครับว่าที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานเนาะเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะทุกท่านคอมเมนต์กันก็ระวังด้วยนะครับ คอมเมนต์กันก็ระวังด้วยนะครับนะฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับฝากกันให้คิดพิจารณา ให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะครับนะ รอติดตามชมนะครับรอติดตามชม ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับนะ ผู้หญิงคนนี้นะสิครับจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เมื่อเจ้าที่นะครับล้อมบ้าน หยุด เจ้าที่ได้ล้อมบ้านหมดแล้ว ผมก็เริ่มเอะใจแล้วนะ ในบ้านมันมีผิดกฎหมาย หมายเมยหรือเปล่า หมายต้นส่งหมายต้นเสาหรือเปล่า ทำไมมันไม่ให้เข้าบ้านนะ แสดงว่าในบ้านมันต้องมีผิดกฎหมายหรือเปล่าทุกคนสังเกตไหม นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ นะ ฝากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ ว่า เฮ้ยทำไมมันไม่ให้เขาเข้าบ้าน แสดงว่าในบ้านเนี่ยมันต้องมีผิดกฎหมายถูกต้องไหม ที่ซ่อนไว้ ทำไมถึงไม่ให้เจ้าที่เข้าไปตรวจ ก็แบบนี้เรียกขัดขืนการทำงานของเจ้าพนักงานหรือเปล่า ทุกคนรอติดตามชมและผมเชื่อว่า งานนี้ครับทุกคนสนุกแน่นอนครับรอบหน้า นะครับสนุกแน่นอนครับรอบหน้าเราเจอกันเต็มคาราเบล นะครับไม่ต้องห่วงครับ คุณผิด คุณก็ต้องยอมรับผิดรับผิดไม่มีใครไปกลั่นแกล้งคุณ ถูกต้องไหมอย่ามาร้องครวญครางว่าถูกกลั่นกงกลั่นแกล้งเลอะเทอะ ใช่ปะ เลอะเทอะ ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งอะไรคุณเลย มีแต่คุณนะทำตัวเองทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิด จริงปะ ทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิด จริงไหมครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ผมมีข่าวด่วนทั้งวันเลยนะก็ฝากทุกคนนะครับนะ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวด่วนอะไรมากมาย ที่อยากให้ทุกคนติดตามกัน นะครับ ก็ ผู้หญิงคนนี้พี่ครับนะมีทำอะไรผิดไว้เยอะ นะครับถึงเวลาที่เขา เช็คบิลกลับบ้านก็ มีอาการเสียทรงเก็บทรงไม่อยู่บ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง นะครับก็มีอาการที่พา ไปหาชาวบ้าน นะครับหลายครัวเรือนที่ เขาก็อยู่ของเขา ถ้ามันรับจบคนเดียวก็จบแล้วนะครับถูกไหมต้องไหมครับซี ถ้ามันรับจบคนเดียวก็จบแล้ว ไม่ใช่ไปพานชาวบ้าน ไปเรียกร้องความเป็นธรรม ไปขอความเป็นธรรม จากคนนู้นจากคนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะครับ เพราะคุณทำผิด คุณก็ต้องรับผิด นะครับรอติดตามชม นะครับใครทำดี ก็ได้ดี ใครทำชั่ว ก็ได้ชั่ว นะครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เรามาติดตามชมกันว่า แจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ จะได้รับกรรมอย่างไร ตอนนี้มีการหลอนอย่างหนัก นะ หลอนอย่างหนักทำอะไรแค่ไอ้โขไม่ได้ ก็แก้เกี้ยวขู่อย่างนั้นขู่อย่างนี้ นะ แค่เคี้ยวขู่อย่างนั้นขู่อย่างนี้ เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปกันใหญ่ นะครับทุกท่าน นะ กล่าวหาพ่อโดนจุนนะแหม เดี๋ยวกูตั้งชื่อหมาบ้างนะกูตั้งชื่อหมาบ้าง นะ แต่ผมไม่ทำหรอกครับพี่ ผมไม่ทำนิสันดานต่ำๆแบบนี้นะครับเพราะว่า มันต่ำ คนที่เอาเด็กมาเล่นอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มันไม่ดีหรอก นะ นี่นะครับปากนางเป็นแบบนี้ไง นะครับ ลูกถึงตุยไงใช่ป่ะเพราะปากเป็นอย่างนี้ นะครับ ปากชอบหาเรื่องปากชอบแซะคนนู้นแซะคนนี้ นี่ไงสิครับก็เพราะปากนางเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านถูกต้องไหมครับ ลูกนางถึงตุยลูกใครไม่รู้นะในนิทานเรื่องนี้นะ นิทานนะ นิทานเรื่องสมมุตินะครับ คือ ลูกตุยยังไม่สำเนียดทำผิดก็รับสารภาพ อย่าทำตัวเป็นคนน่าสงสารอ่อนแอถูกรังแกทั้งที่คุณทำผิด เข้าใจไหมครับคดีป่าละเมาะเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ ก็โดน สุดท้ายปากตอนแรกปากแข็งไม่ซื้อไม่มีการซื้อขายไม่มีการบุกรุกปากแข็ง เอาสลิปจันกันผีมาโชว์สุดท้ายเป็นไง ก็รับสารภาพโดยละม่อม เข้าใจปะ รับสารภาพโดยละม่อม แค่นั้นเอง นะครับแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะฝากไว้คิดพิจารณาด้วย กับนิทานนี้เดี๋ยวติดตามชมครับ นิทานเรื่องต่อไปมันวันนี้ครับทุกท่าน ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันกับนิทานเรื่องต่อไป นะครับท่านตอนนี้หล่อนะครับ <laughs> ตำรวจ50นายจะไปบ้านใครเป็นคนพูดวะ ผมไม่ได้พูดนะว่าตำรวจ50นาย ตำรวจ50คนจะไปบ้านมันเนี่ยผมไม่ได้พูดนะ ทีนี้หล่อไปแล้วนะครับพี่ครับนะ อ่ะโอเคครับ